Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
วันนี้มีของดีมาแนะนำ กาแฟม้ง A&J Coffee กาแฟที่ช่วยบำรุงและแก้ไขปัญหาสำหรับคุณผู้ชาย ไม่ว่าจะนกเขาไม่ขันหรือมีขนาดที่เล็กเกินไป กาแฟตัวนี้สามารถช่วยคุณได้ สนใจกาแฟหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงทักแชทเฟซ@9มาได้เลยครับผม โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับเกม AQWorlds เช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับแอด9ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของตัวเกมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เป็น NulgathBirthday นะครับในที่สุดก็มาแล้วนะครับผมหลายคนก็ตั้งตารอคอยนะครับ โอเคครับก็ ในส่วนของตัวของก็ท่านผู้ชมสามารถมาดูได้นะครับผมแต่แอด9ก็ จะซื้อเป็นกล่องเลยแล้วกันนะเพราะแอด9ก็อยากได้กล่องมาสักพักแล้วนะครับโอเคก็ซื้อกล่องเลยนะครับ CollectionChest นะครับผมนี่กล่องสวยงามมากราคา 10,000 AC นะครับใครที่มี AC เหลือก็จัดได้นะครับ ดูของข้างในก่อนก็ได้นะครับเผื่อบางคนไม่ชอบนะครับ ของข้างในก็จะเป็นเนี่ยดูตรงนี้นะครับ chest preview นะครับผม โอเคก็สามารถดูได้ตรงนี้นะครับผมว่าของข้างใน เป็นยังไงนะครับ ถ้าใครชอบก็เคยซื้อนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับนี่ก็ซื้อมาแล้วจัดมาแล้วครับกล่อง 10,000 AC นะครับผมนี่เป็นอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ากล่องข้างในนั้นมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับ นี่เลยนะครับดาบนะครับโอ้โห แต่ละอย่างแต่ละชิ้นก็สวยงามนะครับ มันจะมีบางชิ้นนะที่ <coughs> ในช็อปนะครับไม่มีด้วยนะครับผมแต่ว่ามีเฉพาะในกล่อง10,000 AC นะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับของยังมาไม่ครบนะครับ เดี๋ยวจะมีของเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ ใครที่ซื้อกล่องหมื่นก็ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ใครที่ยัง ผมไม่แน่ใจจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีครับ ก็เดี๋ยวรอของครบก่อนค่อยซื้อก็ได้นะครับ ก็ไม่สายนะครับ ตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะ1 AC ก็ถือว่า มูลค่าที่สูงนะครับ แต่ก็ที่ก็หยุดในหน้าดาบตรงดาบนี้นะครับ ก็จะบอกว่าดาบที่เปลี่ยนสีได้นะครับ จะเห็นว่า เนี่ยตรง preview เนี่ยจะเป็นสีขาวเห็นไหมแต่ตอนเราใส่ปุ๊บมันจะกลายเป็นสีแดงครับ แสดงว่ามัน สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผมโอเคเนาะก็ สวยงามกันไปนะครับ ดูซิมีอะไรอีกบ้างมีพวกค้อนพวกอาวุธมีเคียวด้วยนะครับ นี่มีชุดด้วยนะโอ้โหดูชุดนี้จะเป็นแบบมือแบบแหลมๆลงมาอย่างนี้นะ นี่ชุดนี้บอกเลยไฮไลท์นะไฮไลท์ของกล่องนี้เลยนะโคตรสวยคือชุดนี้มันไม่ได้ ชุดนี้เราสามารถใส่ปีกเพิ่มได้อีกนะดูดินี่คือชุดมันมีปีกอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ใครที่ไม่ชอบแบบมีปีกใหญ่ๆก็สามารถเป็นอันนี้ได้นะครับ หรือมีแบบวอลลอดอย่างนี้ก็ได้นะครับไททันนะครับนี่ไททันก็สวยนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆออกแนวพารากอนเนาะแนวคล้ายๆเดทนะครับ อันนี้เป็น บัตรบาวอยนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ นี่เลยถือว่าสวยงาม ไปอีกนะครับ อันนี้ก็ สวยเหมือนกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็สวยนะอันนี้ก็สวยนี่ มีหมวกเฉพาะมันด้วยนะ โห อันนี้ใครที่ชอบแต่งเป็นแนวปีศาจนะบอกเลยว่า ต้องชอบแน่นอนกับกล่องนี้นะครับใครที่ชอบแต่งเป็นแนวแบบปีศาจอสุรกายนะครับ น่าจะชอบแน่นอนนะครับเพราะนูนเป็นสายงั้นอยู่แล้วไง โอ้โหนี่มีส่วนหลังด้วยนะครับส่วนหลังเพิ่มมาอีก นี่คือผ้าคลุมหลังนะครับ ถือว่าสวยนะก็มองว่าสวยนะใครชอบก็มาจัดกันได้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะนี่มีโอ้โหนี่บอกเลยนี้ วิ่งวิ่งเจ็ด บอกเลยว่าถ้าใครชอบนะครับก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวก็ใส่เป็นครบเซตให้ตอน ท้ายคลิปนะครับ โอเคนี่คือก็ขอใช้เป็น ซื้อแบงค์มาก่อนเอาแบงค์มาก่อนครับ <laughs> พวกนี้ ถามว่าอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงแบบเป็น quest นะครับมีอันนี้มันบอกว่า quest sword quest ก็แสดงว่ามี quest ให้ทำนะครับเดี๋ยวดูซิว่า quest นี้นะให้เดานะเป็น quest ที่แบบว่าทำแล้วได้ตรานะครับได้ตรา โอ้ไม่ใช่ได้ตาทำโอ้มันไม่ใช่ได้ตาอย่างเดียวนะเนี่ยมันได้ ของตกแต่งบ้านด้วยเนี่ยหรือว่าได้บ้านด้วยนะครับได้ของตกแต่งบ้านเป็นอันนี้นะครับเป็นหีบนะครับ แล้วก็ได้หีบ ซ้ายหีบขวาเนาะโอเคเป็นของตกแต่งบ้านนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำ quest นี้กันนะครับเป็น Dark Makai Energy นะครับแค่ตี Dark Makai ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับกับของ เดี๋ยวมันจะมีมาเพิ่มอีกนะครับ ต่อไปนะมันจะมีในส่วนของ Seasonal นะครับ Seasonal นี่คือหลายคนอาจจะ รอนะครับที่เพราะว่าผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่จะรอ Seasonal กันนี่จะเป็นแบบประมาณนี้นะ Seasonal เนี่ย พามปุ๊บ อันนี้น่าจะเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นของ Seasonal ของนูนะใครชอบก็มาซื้อไว้ได้นะครับเป็น Seasonal คือจะมาทุกๆวันเกิดนูนั่นเองนะ อันนี้ ดูซิมีโอ้อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ หัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนหลังนะครับ ไฮไลท์สำคัญของ seasonal เนี่ยมันก็คือตัวสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะ โอเคนะสัตว์เลี้ยงในสุดเราก็มาถึงตรงสัตว์เลี้ยงละมา สัตว์เลี้ยงนะครับจะมีหลายคนสงสัยนะครับว่า ตัวสัตว์เลี้ยง NulgathBirthday Gift กับ Bounty Hunter Drone Pet นะครับแต่เอาไหนดีนะครับสำหรับคนที่เป็นอยากทำอยากมีสัตว์เลี้ยงฟาร์มของ Nulgath นะครับอันนี้คือสัตว์เลี้ยงฟาร์มนะ ซึ่งจะมาเฉพาะวันเกิด Nulgath เท่านั้นนะครับแอดก็แนะนำให้ มือใหม่ ผู้เล่นใหม่นะครับแนะนำให้ซื้อนะครับเติมซื้อเลยก็ได้นะครับถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับได้ใช้แน่นอนนะครับถ้าใครที่ จะต้องทำของนูอยู่แล้วได้ใช้แน่นอนนะมันเป็นสัตว์เลี้ยงฟาร์มนะ โอเคนะเดี๋ยวก็มาดูมาบอกก่อนนะครับว่า ซื้อตัวไหนดีนะครับ มันมีอยู่2ตัวนะที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงฟาร์ม seasonal นะ จะมีโดโดนนะครับ แล้วก็ตัว Nulgath Birthday Gift นะครับ ถ้าคนที่มี AC 1,500 AC นะครับ แนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับผม ทั้งสองตัวนี้จะ quest จะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะมี quest พิเศษเพิ่มมาเป็น quest ตัวโดรนที่เป็นแบบ custom นะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้มั้ง ประมาณนั้นนะครับ มีแค่ quest นั้นเพิ่มเข้ามาแน่นอน ที่เหลือก็คือพอๆกันเลยนะ quest เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ประมาณว่า แต่อันนี้คือจะน่าจะได้ดาบมาด้วยแหละ ได้ดาบข้างหลังมาด้วยนะครับเรามีโอกาสสุ่มดาบข้างหลังได้ด้วย ก็ประมาณว่าถ้าเลือกสองตัวเนี้ย ถ้าเอาให้คุ้มอ่ะอาจารย์แนะนำตัวนี้นะครับ ตัว 1,500 AC นะครับ ถือว่าคุ้มแล้วล่ะ ตัวนี้คือว่าคุ้มละ ตัวนี้คือถ้าอยากได้โดรนที่เป็นสีได้นะครับ ก็จัดตัวนี้เพิ่มนะครับ เพิ่ม 500 AC นะครับ ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนกันเลยนะ แต่ถ้าคนที่แบบ มี AC น้อยนะครับ ไม่อยากจะใช้ฟุ่มเฟือยก็ตัวนี้คุ้มกว่านะครับ ตัว Nulgath Birthday Gift นะครับ แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับคนที่ AC เยอะๆ เหมือนแอด9นะครับ AC แบบ 10,000 ขึ้นไปนั่นนะแอด9จะแนะนำนะครับสัตว์เลี้ยงอีกแบบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะสัตว์เลี้ยงแบบหนึ่งที่แอด9จะแนะนำนั้นคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่านะครับ ดังนั้นนะจอยไปที่ Citadel นะครับ โอเคจอยมาแล้วก็ เดินยาวเลยนะครับ เดินไปหานูนั่นเองนะนี่ ดาบมันบินช้าลอย <laughs> มันลอยช้า โอเคครับเดินเข้าไปตรงนี้นะครับ เดินเข้าไปนะครับ นี่เลยนะ เรามาที่นูนะครับไอ้ก้าวจำผิดนะ ไหนก็ตัดออกเอานะครับ โอเค เมื่อเรามาถึงนูแล้วนะครับ ผมก็เราอาจารย์แนะนำนะครับ ถ้าใครที่มี AC 10,000นะ แนะนำซื้อรถเข็นทั้ง2ตัวเลยนะครับ มา combo กันนะครับ มันจะได้ฟาร์มได้ไวไวมากๆเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆแน่นอน ถ้าใช้รถเข็น2ตัวนี้นะครับ แต่ถ้ามีไม่ถึง นะครับผมมีแค่ 5,000 นะครับ ก็แนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับ ตัวแคลก และแบมบูเซลนะครับผมอันนี้จะ ฟาร์มได้ดี เหมือนกันนะครับผม ก็คือใครที่มี 1,500 อยากคุ้มๆก็จัดตัวนู้นนะครับ จัด Nulgath Gift ไป ใครที่มี 5,000 นะครับ ก็จัดตัวนี้นะครับ ใครที่มี 10,000 นะครับ ก็จัด2ตัวเลยนะครับผม ซึ่งฟาร์มไวมากแน่นอนนะครับ อย่างบ้านนูเงี้ยทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามี2ตัวนี้นะครับผมไอ้ก็จัดเลยนะครับ จัดทั้ง2ตัวเลยนะครับ มันมี quest ที่เอื้อหนุนกันอยู่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวก็ลอง ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเก็บตัวนี้ กดที่มันนะจะมี quest ทั้ง2อันเลยเห็นไหม นี่เลยนะ นี่อันนี้คือเราจะสามารถฟาร์มลู13ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ใช้ diamond นะครับ15ถุงนั่นเอง แค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็น quest ของมันเหมือนกันนะครับ นี่ แต่ไว้ว่างๆเดี๋ยวก็จะมาสอน combo อันนะอย่างเนี้ย ก็สามารถ แลกได้เลยเนาะอันนี้เป็นมี quest หลาย quest แหละมันมี quest หลาย quest ที่เราต้อง ที่มันน่าสนใจเหมือนกันอย่างเช่นอันนี้ ดูซิมีอะไรเดดรอป 2% นะครับเป็นอาวุธคู่นะครับนี่มีแบบหอกกับแบบคู่นะ นี่เองนี่นั่นเองนะเป็นที่ก็บอกว่าฟาร์มได้รวดเร็วนะครับดูดิ คืออันนี้คือ item drop นะครับจาก monster โครงกระดูกนะครับ ได้ปุ๊บแล้วก็บัตร gem 2ถุงนะครับ เนี่ยแล้วก็มาได้ ถุงโคตรเยอะเลยนะครับเนี่ยมาแลกได้ สามารถแลกพวกอันเนี้ยโทเทมแล้วก็ gem ได้ด้วยนะครับบอกเลยว่า ฟาร์มรวดเร็วว่องไวแน่นอนในส่วนของตัวของ อันนี้ก็มีอันนี้เป็นที่เป็นแดงๆคือเป็น quest mem นะครับนี่ อย่างนี้ก็ ไม่ใช่ mem นะครับก็ทำไม่ได้นะครับนี่อันนี้คือเป็น quest รายวันนะครับสามารถรับและสามารถ เขาเรียกสามารถกดรับปุ๊บแล้วก็ส่งได้เลยนะเป็น quest รายวันนะลองส่งดู ปิ้งเห็นไหมเห็นไหม ได้ diamond มาแต่ของไอ้เก้าเต็มแล้ว diamond ในเก้าในคลังเต็มแล้วนะครับ ปฏิเสธไปนี่คือรายวันนะครับเราสามารถรับได้อีกนะครับเนี่ยเป็น quest รายวันนะ รับทุกได้ทุกวันนะครับ diamond 30 ถุงได้ทุกวันนะครับแล้วก็มีโอกาส 5% นะที่เราจะได้บัตร gem มาด้วยนะครับ ต่อไปอันนี้ก็คือได้เนี่ยก็คือเอา อันเนี้ยแล้วก็ไปแลก diamond ก็ไปทำ quest ของมันต่อไปนะครับเนี่ยมันจะ รวดเร็วนะครับง่ายมากเลยนะแต่อันนี้คือสัญญาณตรงนี้คือไม่สามารถแชร์ quest ให้เพื่อนได้นะครับ เพื่อนไม่สามารถมารับ quest ได้นะครับ ที่อย่างตัวเนี้ย คือแชร์ quest ได้นะตัวนี้ ยกเว้นบาง quest นะที่มันบอกว่าต้องมีสัตว์เลี้ยงตัวนี้เท่านั้นถึงจะเพื่อนถึงทำไม่ได้นะครับ เห็นไหมเมื่อกี้เราได้ถุง U13 ใช่ไหมแล้วก็มาทำ quest นี้ต่อเนี่ยปุ๊บ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอา ถุงไหนได้เลยนะเห็นไหมนี่ฟาร์มแบบรวดเร็วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ตี Blade Master นะครับแค่นั้นเองนะครับง่ายๆเลยนะไม่ยากเลยนะ อันนี้ก็เป็น quest คล้ายๆกันนะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับทั้งสองตัวจะมี อะไรคล้ายๆกันอยู่นะครับอันนี้ก็คือใช้ non mem นะครับ แล้วก็ใช้ถุงเพิ่มเติมนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับก็สามารถ เลือกได้นะว่าจะเอาอันไหนนะครับถุงไหนนะครับแล้วก็ มีโอกาสสุ่มได้อาวุธชิ้นนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัว Secret Item อันนี้จะมีการได้อาวุธนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ด้วยนะครับอันนี้ด้วยนะนี่ โอเคครับก็ประมาณนี้นะส่วนใหญ่จะ combo ก็คือจะใช้ U13 นะครับ combo คู่กับอันนี้นะครับ น่ะได้ U13 จากนู้นปุ๊บแล้วก็มาแลกอันนี้ปั๊บได้นู้นแลกนี้แลกนู้นแลกนี้อะไรเงี้ยมันจะวนๆกันอยู่แค่นี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะ โอเคก็สำหรับคนที่ ชอบนะครับคลิปนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวก็ยังไม่ ตี monster เลยใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปตี ทำ quest ก่อนนะครับ quest อ้าว quest หายอ๋อเก้าเมื่อกี้ก็รี เกมไปนะครับ quest เลยหายก็ขอทำ quest นะครับ quest อยู่ไหนเนี่ยนี่ ตีตัว Dark มาใครนะครับ ปุ๊บจะตายไหมเนี่ย เรียบร้อย <laughs> เดินปุ๊บคือตายนะ โอเคเรามาละนี่ตีตัวนี้เลยนะ นี่ตีแค่ตัวเดียวก็เพียงพอแล้วนะครับอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ส่ง quest ได้เลยนะครับ เอ้ยแล้วแกไปเดินทำไมเนี่ยเอ้ยมันไม่ตีป่ะ เออ เดี๋ยวมันปรับใหม่มันไม่ตีละ โอเคส่งปุ๊บได้3ชิ้นเลยนะ นี่เลยเห็นไหมนี่ได้3ชิ้นแล้ว โอ้เปล่าเอาค้างเต็ม <laughs> แบงค์เต็มนะครับเดี๋ยวดูซิเราได้ ตัว ตามาหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวก้าวเข้าไปดู quest อีกทีหนึ่งนะครับ อ๋อนี่ไงมาแล้วนี่ไงตานี่ไง นี่ไหม นี่ตาของนูเกตนะครับตากล่องหมื่นของนูเกตนะครับ โอเคนะใครชอบกดไลค์กด subscribe ให้ก้าวด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับ